สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับทีเด็ดเซียนหมีขยี้บอลประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับค่ำคืนนี้ก็มีของดีมานำเสนอกันเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาสาระกันนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันก่อนเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะฮะสามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับกับ แอท เซียนหมีเก้าแปดนะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆครับและตอนนี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆมานำเสนอกันครับกับการทายผลฟุตบอลคู่หลักของเรานะครับทีมไหนยิงก่อนครับทีมไหนชนะแล้วก็จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับทายกันมาในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าทายถูกนะครับก็รับไปเลยนะครับสำหรับเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับใครที่สนใจก็คลิกกันเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ไปเริ่มกันที่ฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับวันนี้ก็จริงๆแล้วเน้นไปที่เนชั่นส์ลีกเลยนะครับคู่แรกครับเป็นการเจอกันระหว่างบอสเนียกับทีมชาติเยอรมันนั่นเองนะครับ บอสเนียนะครับเกมล่าสุดเสมอกับฮังการีมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึกเนชั่นส์ลีกนะครับก็เท่ากับว่าพวกเขาเนี่ยสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมาแปดนัดติดต่อกันเข้าให้แล้วนะครับเป็นการแพ้มาเจ็ดนัดเลยนะครับปัจจุบันนี้รั้งอยู่ที่อันดับเจ็ดสิบห้าของตาราง ฟีฟ่า World Ranking นะครับ ขณะที่อินซิเล็กเยอรมันนะครับก็ล่าสุดเสมอกับฮอลแลนด์คู่ปรับเนี่ยนะฮะมาด้วยสกอร์สองประตูต่อสองสนุกสุดมันเลยนะครับ ก็เท่ากับว่าห้านัดหลังนี่ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับสิบสามของตารางฟีฟ่า World Ranking นะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่บอสเนียนะฮะซึ่งปัจจุบันอยู่ภายใต้การคุมทีมของเซอร์เกย์บาบาเรชนะครับก็ไม่มีปัญหาในการจัดทัพนะครับนักเตะพร้อมจะลงสนามกันแบบเต็มอัตราศึกเลยนะครับในระบบสาม ห้า สองนะฮะจะมีนิโคล่าวาซิลี่นะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยเออร์มินบีซักซิตนะครับนิโคล่าคาติชแล้วก็อาเดรียนบาริซิชนั่นเองนะครับ แดนกลางสามประสานครับส่งให้อีวานบาซิชนะครับคุมเกมกับเบนยามินทาฮิโรวิชจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับและคนก็จะเป็นดาริโอซาริชนั่นเองนะฮะโดยที่วิงแบ็กสองข้างครับใช้เป็นเอ่ออามาเดดิชนะครับแล้วก็ยูซูฟกาซิเบโกวิชนั่นเองนะครับส่วนคู่หน้านี่ถือว่าเป็นตัวความหวังสูงสุดทั้งสองคนเลยนะครับนั่นก็คือเป็นการประสานงานกันระหว่างนักเตะที่มีความเก่าและความสดนะครับถ้าเป็นตัวเก่าก็ต้องเอดินเชโก้ละครับส่วนความสดก็เอเมดินเดมิโรวิชนะครับหัวหอกฟอร์มดีจากสโมสรสตุตการ์ดนั่นเองนะครับ ด้านทีมชาติเยอรมันนะครับของนายใหญ่ยูเลียนนาเกลสมันนะครับก็ข่าวที่มีการประกาศกันออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับนั่นก็คือมานูเอลนอยเออร์นะครับนายทวารมือหนึ่งคนเก่งของทีมเนี่ยนะฮะได้ประกาศอำลาทีมชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนี้นะครับจะยังไม่มีนายทวารมือสองอย่างมาร์คอังเดแทชเตเกนด้วยนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บยาวระหว่างการรับใช้ต้นสังกัดอย่างบาร์เซโลนานั่นเองนะครับ นอกจากนี้ครับทีมชุดนี้ก็จะยังไม่มีเบนยามินเฮนริชนะครับดาวิดรอมโรบินคอกจามามูเซียล่าคายฮาเวสนะฮะที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายทั้งหมดนะครับ การจัดทัพครับวันนี้ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะในวันที่มานูเอล นอยเออร์ประกาศอำลาไปแล้วนะครับขณะที่มือสองอย่างมาอังเดรแทเชเกนนี่ก็ไม่พร้อมนะฮะก็ทำให้ครับวันนี้จะเป็นอเล็กซานเดอร์นูเบลนะครับนายทวารจากสโมสรสตุตการ์ดนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งนั่นเองนะฮะแนวรับครับก็จะส่งให้โยชูคิมิชนะครับประจำการแบ็คขวาครับคู่เซนเตอร์ใช้เป็นโจนาธานทากับทางด้านของนิโก้ชลอตเตอร์บิกนะครับแบ็คซ้ายก็เป็น มักซิมิเลียนมิโทสตัสจากสตุตการ์ดนั่นเองครับแดนกลางครับส่งให้อเล็กซานเดอร์พับโลวิชนะครับคุมเกมกับโรเบิร์ตอันริชนะครับแนวรุกประกอบไปด้วยแซชนาบี้โฟเรนเวียสแล้วก็คริสเฟอร์ลิชนะครับโดยที่หัวหอกตัวเป้าครับก็เป็นอีกทรัพยากรจากสตุตการ์ดในการผลิตสกอร์นะครับนั่นก็คือเดนิสอุนดาฟนั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะเคยปะทะกันมาทั้งหมดนี้สองครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นเยอรมันที่ชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับบอสเนียชุดนี้เนี่ยนะฮะมีจุดเด่นอยู่ที่กองหน้าแหละครับเพราะว่ามีทั้งตัวเก่าอย่างเอดินเชโกแล้วก็ความสดของเอมิดินเดมิโรวิชซึ่งฟอร์มดีมากๆนะครับในซีซั่นนี้ ขณะที่ทีมชาติเยอรมันเองเนี่ยโอเคแล้วครับบอลระบบดีกองหน้าคมนะฮะแต่ว่าเกมรับเนี่ยยังไว้ใจไม่ได้ครับก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยนะฮะเต็มที่นะครับจะเอาชนะบอสเนียได้แค่ประตูเดียวนะครับมีโควต้าโดนยิงแน่นอนครับคู่นี้เลยให้เชียร์ที่บอสเนียนะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติฮังการีกับเนเธอร์แลนด์นะครับยังคงอยู่กันที่เนชั่นส์ลีกเหมือนเดิมนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับฮังการีเสมอกับบอสเนียมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึกเนชั่นส์ลีกนะครับก็เท่ากับว่าห้าเกมหลังสุดนี่เก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวนะครับโดยที่สองนัดล่าสุดนี่ทำประตูคู่ต่อสู้ไม่ได้ด้วยนะครับปัจจุบันนะฮะรั้งอยู่ที่อันดับสามสิบสองของตาราง FIFA World Ranking แล้วครับ ขณะที่เนเธอร์แลนด์นะครับเกมล่าสุดเสมอกับทีมคู่ปรับมาอย่างเยอรมันเนี่ยนะครับสองประตูต่อสองครับในศึกเนชั่นส์ลีกเช่นกันนะครับห้าเกมหลังสุดชนะอ่าห้าเกมหลังสุดนี้แพ้แค่นัดเดียวนะครับเป็นการชนะได้ถึงสามแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับเจ็ดของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ฮังการีกันก่อนนะครับมาโกรอซี่ไม่มีปัญหาในการจัดทัพเลยนะครับก็จะจัดผู้เล่นลงสนามวันนี้ในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะฮะจะมีเดเนสดีบุสนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับสามเซนเตอร์ประกอบไปด้วยมาทอนดาไดนะฮะวิลลี่ออบานจากแอร์เบไลป์ซิกนะครับแล้วก็บอทอนบาล็อกนะครับ แดนกลางครับส่งให้อันราชาเฟอร์คุมเกมกับอดัมนากีนะฮะวิงแบ็กสองข้างเป็นมิลอสเคอร์เคสนะครับแล้วก็เบนเดกุสบอลล่านะครับโดยที่มิดฟิลด์ตัวรุกสองคนนะฮะก็จะเป็นโดมินิกโซโบสไลนะครับกัปตันทีมจากสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นตัวความหวังสูงสุดของทีมณเวลานี้ด้วยนะครับจะประสานงานกันกับโรลันซันไลนะฮะโดยที่กองหน้าตัวเป้าจะใช้เป็นบาราบาสวาก้านั่นเองนะครับ ขณะที่โรนัลด์คูมันนะครับก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับบาร์ตแฟร์บุเกนรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับก็จะมีเดนเซลดุมฟรีสนะครับประจำการแบ็คขวาครับคู่เซนเตอร์ใช้เป็นมาไทเดลิกเล่นกับเฟอร์กิลฟันไดนะฮะโดยที่แบ็คซ้ายเนี่ยนะครับในวันที่นาธานอาเก้ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่แบบนี้นะครับก็น่าจะเป็นยอเรลฮาโต้นะครับจากสโมสรอาแจ็กซ์เนี่ยนะครับที่ได้ลงประจำการนั่นเองนะครับแดนกลางครับส่งให้แรนกาเวนแบกนะครับอันนี้ก็กำลังฟอร์มดีมากๆกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับประจำการร่วมงานกันกับเจอร์ดี้ชาวเทนนะฮะโดยที่แนวรุกครับก็จะมีซาฟีซิมอนนะครับเล่นริมเส้นโคลาฟากับโคดี้กักโปนะฮะตัวเริ่มเกมครับก็จะเป็นทีนี่ไรเดอร์สนะครับโดยที่หัวหอกตัวเป้าจะใช้เป็นไบรอันบ๊อบบี้นะครับซึ่งในเบรกทีมชาติที่ผ่านมานี้ต้องบอกว่าฟอร์มดีมากๆนะครับโดยเฉพาะในเกมที่เจอกับเยอรมันเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวความหวังสูงสุดของทีมในวันนี้นั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้เนี่ยฮะก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์นี่ที่ข่มขาดแบบมิดๆเลยนะฮะดวลกันมาทั้งหมด สิบสี่ ครั้งนะครับเนเธอร์แลนด์ชนะไปได้ เก้า ครั้งนะฮะเสมอ สาม แล้วก็แพ้ให้กับฮังการีไปเพียง สาม ครั้งเท่านั้นนะครับมีหนำซ้ำนะฮะเนเธอร์แลนด์เนี่ยสามารถเอาชนะฮังการีมาได้ตลอดการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดด้วยนะครับและที่สำคัญนะฮะสามารถยิงฮังการีได้อย่างน้อย สี่ ประตูใน หก เกมหลังที่เจอกันนะครับโดยที่เกมล่าสุดเนี่ยจัดหนักฮังการีไปถึง แปด ประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับฮังการีนาทีนี้ต้องบอกว่าขาลงเหลือเกินครับเกมรุกยิงไม่ได้เกมรับเสียเยอะด้วยนะครับเนเธอร์แลนด์งานดีกว่าพอสมควรครับเชื่อว่าบรรดาตัวรุกที่คุณภาพเหนือกว่าเนี่ยนะครับมีทีเด็ดมากกว่าครับจะสามารถทำให้บุกมาชนะได้มากกว่าหนึ่งประตูครับก็เชียร์ไปที่เนเธอร์แลนด์ครับกับเรทที่มันต่ออยู่ หนึ่งจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับพาไปลุ้นกันที่การดวลกันระหว่างสาธารณรัฐเช็กกับแอลเบเนียนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับสาธารณรัฐเช็กเอาชนะยูเครนมาสนุกเลยนะครับสามประตูต่อสองนะครับเป็นการชนะนัดแรกในรอบห้าเกมหลังนะครับก่อนหน้านี้นี่ประสบกับความปราชัยมาสามจากสี่เกมเลยนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับสี่สิบหกของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ขณะที่แอลเบเนียนะครับเกมล่าสุดนี่แพ้ให้กับจอร์เจียมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ไม่สามารถสานต่อความสำเร็จจากชัยชนะเหนือยูเครนในเกมก่อนหน้านี้ได้นะครับผ่านห้าเกมหลังนี่แพ้ไปถึงสามเกมนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับหกสิบเจ็ดของตาราง FIFA World Ranking นั่นเองนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่สาธารณรัฐเช็กนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะฮะอยู่ภายใต้การคุมทีมของนายใหญ่อย่างอีวานฮาเซกนะครับ ก็วันนี้เนี่ยนะฮะเอ่อไม่มีชื่อของพาทริกชิกอยู่ในทีมชุดนี้นะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยก็อยู่ระหว่างการฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับหลังจากที่มีปัญหาการบาดเจ็บมาหลายครั้งก่อนหน้านี้นะครับทำให้ไม่สามารถแทรกตัวขึ้นมาเป็นตัวจริงให้กับเลเวอร์คูเซ่นได้นะครับในทีมชาติในเบรกทีมชาติหนนี้นะครับก็ได้พักไปนะครับ ก็ทำให้ในแดนหน้าเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นทางด้านของโทมัสชอรี่นะครับได้ออกสตาร์ทแทนนะครับ ผู้เล่นในแผงเกมรับอย่างดาวิดซีมาแล้วก็ยาโลสลาฟเซเลนีเนี่ยนะฮะได้จัดการถอนตัวออกจากทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ทางด้านของโทมัสโซเลสนะครับก็จะกลับมาเล่นในเกมนี้ได้นะครับหลังจากที่ไม่ได้มาเล่นให้กับทีมชาติในช่วงเบรกเมื่อเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ทางด้านของยานโบริลนะครับมิลานฮาเวลโรบินฮาลาเนกนะครับรวมไปถึงออนเดรสเมอรีนะฮะที่ถูกเรียกตัวมาติดทีมชาติในช่วงท้ายเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะเป็นทางเลือกให้กับทีมเช่นกันนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สาม สาม แม่มีมาเตโควานะครับนายทวารจากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอีกคนหนึ่งนะครับก็พร้อมเฝ้าเสาครับแนวรับประกอบไปด้วยวลาดิเมียร์ชูฟาวนะครับลาโดสอาลาดิสราฟเคซี่โทมัสโซเลสนะครับแล้วก็ยานโบริลนั่นเองครับแดนกลางครับก็จะส่งให้พาเวลซูชครับคุมเกมร่วมกันกับโทมัสซูเชกนะครับโดยที่โทมัสซูเชกเนี่ยนะฮะก็จะเป็นตัวความหวังสูงสุดของทีมในวันนี้นะครับหลังจากที่ยิงไปแล้ว สิบสี่ ประตูกับทีมชาตินะครับและคนนี้ก็เป็นทีมอ่าเป็นกัปตันทีมของสาธารณรัฐเช็กในเวลานี้ด้วยนะครับอีกคนนึงในแผงกองกลางครับก็คือลูคัสคาวัชนั่นเองครับแดนหน้าสามประสานส่งให้วาคลาฟแชนี่นะฮะประสานงานกับโทมัสชาอาชอรี่แล้วก็อดัมฮาโลเซกจากฮอฟเฟนไฮม์นะครับ ด้านแอลเบเนียของนายใหญ่ซิวินโยชาวบราซิลนะครับก็วันนี้จะไม่มีอามันโดโบย่าครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่รวมไปถึงไมโตโอซูนี่นะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บน่องแล้วก็ได้ถอนตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะเดียวกันนะครับเเบรัตจิมซิติจากสโมสรอตาลันต้านี่ก็ไม่พร้อมนะครับเพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ว่าวันนี้จะได้เมอรินดากูนะฮะกลับมาจากการติดโทษแบนนะครับ ด้านคริสเตียนอัสลานีนะครับมิดฟิลด์จากสโมสรอินเตอร์มิลานเนี่ยนะครับก็คาดว่าน่าจะหายเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อขาเนี่ยนะครับ เพื่อลงสนามในเกมนี้ได้เช่นกันนะครับก็การจัดทัพระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโทมัสจาโคซ่ารับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับแนวรับประกอบไปด้วยเอลซาอิดฮีซายกัปตันทีมนะฮะมาลาชคุมบาล่าครับอาเรียนอิสมาลีแล้วก็มาริโอมิทายนะครับ แดนกลางครับเคเซนัตรานี่นะครับคุมเกมกับยิลเบอร์รามาดานี่นะฮะแนวรุกประกอบไปด้วยจาเซอร์อาซานี่ครับนาดิมบายชรามีทาวลันเซเฟรี่แล้วก็ความหวังสูงสุดจะเป็นเมอรินดากูนะฮะหัวหอกจากสโมสรรูบินคาซานั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมดนี้สามครั้งด้วยกันนะครับก็ผลัดกันชนะฝั่งละครั้งแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมนะฮะ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับแอลเบเนียยังเป็นทีมที่พร้อมจะแพ้อยู่ตลอดเวลาครับเพราะว่าเกมรับนี่เสียประตูง่ายยิ่งวันนี้เนี่ยไม่มีพี่ใหญ่อย่างอ่าทางด้านของเบรัตจิมซิตี้ด้วยดูแล้วโอ้โหปวดหัวครับ ด้านสาธารณเช็คเนี่ยดูมีทีเด็ดมากกว่านะครับเป็นเกมในบ้านด้วยครับเชื่อว่าพวกเขาแข็งแกร่งพอที่จะชนะได้มากกว่าหนึ่งประตูนะฮะเชียร์ไปที่เช็คเลยนะครับกับเรทที่มันต่ออยู่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติไอซ์แลนด์กับเวลส์นั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับไอซ์แลนด์เสียท่าให้กับตุรกีมาหนึ่งประตูต่อสามนะครับเป็นการแพ้นัดที่สามในรอบห้าเกมหลังสุดทุกรายการนะครับ ตอนนี้รั้งอยู่ที่อันดับเจ็ดสิบเอ็ดของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ขณะที่ทีมชาติเวลส์นะครับเกมล่าสุดเอาชนะมอนเตเนโกรมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นการหยุดสถิติไร้ชัยเอาไว้ที่สี่เกมติดต่อกันนะครับแล้วก็เป็นการยิงได้ครั้งแรกในรอบสี่เกมทุกรายการด้วยนะครับปัจจุบันเนี่ยนะฮะรั้งอยู่ที่อันดับยี่สิบเก้าของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ไอซ์แลนด์กันก่อนนะครับของอาเก้ฮาไรเดนะครับนายใหญ่จอมเก่านะฮะ วันนี้นะครับแนวรับอย่างเซเวเรออิงเกอร์อิงกาซันนะครับก็ได้กลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่พลาด ไปนะครับในช่วงเบรกทีมชาติเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็จะต้องมาต่อกรกับฮายาฮายอตูนะครับเฮอร์มันซันนะฮะในการเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับเช่นเดียวกับดานิเอลเลโอเกรตาซันนั่นเองนะครับ ด้านดาวเตะจากเบอร์มิงแฮมนะฮะอย่างอัลฟอนส์สเตมสเตดนะครับแล้วก็วิลลุมทอวิลลัมสันเนี่ยนะฮะก็มีโอกาสจะได้เป็นตัวจริงเช่นกันนะครับรวมไปถึงโยฮันเบิร์กกุดมูนซันนะครับ กองกลางที่ติดทีมชาติมาแล้วเก้าสิบห้านัดนะครับก็น่าจะได้เป็นตัวจริงในแดนกลางสวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะฮะฮาคอนวาลดิมาซันนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับสี่คนประกอบไปด้วยอัลฟอนส์สเตมสตัดนะครับฮยอตูเฮอร์มันซันนะครับเอ่อสเวเรียอิงเกอร์อิงกาซันนะฮะแล้วก็โคบานฟินซันนั่นเองครับ แดนกลางครับก็จะมียอนเบิร์กกุนมุนซันคุมเกมร่วมกันกับสเตฟานไทตูดอทาซันนะฮะแล้วก็ริมเส้นจะเป็นมิเคลแอนเดอร์เซนเดินเกมกับยอนดากูทอตไทซันนะครับโดยที่ความหวังสูงสุดในการทำเกมก็จะอยู่ที่กิลฟี่ซีเกอร์ซันนะฮะ ที่ตอนนี้เนี่ยนะครับ ได้กลับมามีหน้ามีตาในสังคมอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ติดทีมชาติเป็นแกนหลักในเกมเนชั่นส์ลีกทั้งสองเกมในช่วงเบรกที่ผ่านมานะครับก็จะทำเกมสนับสนุนกองหน้าอย่างออรีออสคาซันจากสโมสรเรอัลโซเซดาดนั่นเองนะครับ ด้านทีมชาติเวลส์นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ภายใต้การคุมทีมของเครกเบรามี่นะฮะก็ได้รับข่าวดีครับที่โจอัลเลนนะฮะมิดฟิลด์ห้องเครื่องตัวเก่งของทีมเนี่ยนะครับตัดสินใจนะฮะกลับมาเล่นให้กับทีมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้น่าจะได้ออกสตาร์ทคุมเกมในแดนกลางด้วยนะครับขณะที่รีสนอยสันเดวิสนะครับก็ถูกเรียกกลับมาติดทีมชาติเป็นครั้งแรก ในรอบสองปีเลยนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บรบกวนมาโดยตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ด้านเดวิดบุ๊กนาธานบอร์ดเฮดแล้วก็เวสเบิร์นนะครับพวกนี้เนี่ยก็ถูกเรียกตัวกลับมาติดทีมชาติเช่นกันนะครับหลังจากที่ไม่ได้มีชื่อในช่วงเบรกเมื่อเดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าแอรอนแรมซี่กับเอธานอัมบาดูสองคนนี้นะครับมีปัญหาการบาดเจ็บครับไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีมชุดนี้ครับ การจัดทัพครับ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เช่นกันนะฮะจะมีแดนนี่วอร์ดนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยคอนเนอร์โรเบิร์ตส์คิปเมปแฮมนะฮะโจโรดอนแล้วก็เบนเดวิสนะครับแดนกลางครับมีโจอเลนคุมเกมกับโอลี่คูเปอร์นะฮะริมเส้นสองฟากเป็นแฮร์รี่วิลสันกับลูอิสคูมาสนะฮะโดยที่ความหวังสูงสุดครับก็จะอยู่ที่เบรนแดนจอห์นสันเช่นกันนะครับอันนี้ก็ถือว่า กำลังฟอร์มดีมากๆนะครับยิงมาหกนัดติดต่อกันแล้วนะครับกับสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองนะครับก็จะทำเกมสนับสนุนคีเฟอร์มัวนะฮะในแดนหน้านะครับประสานงานล่าตะข่ายด้วยกันเลยนะครับ สถิติการเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้เนี่ยฮะปะทะกันมาทั้งหมดนี้เจ็ดครั้งด้วยกันนะครับโดยเวลเนี่ยทำได้ดีกว่าแล้วครับจากการชนะไปได้ห้าเกมนะฮะแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับเวลส์เนี่ยกำลังเล่นด้วยความมั่นใจนะครับและนั่นอาจจะเป็นผลเสียเช่นกันนะครับกับการที่อาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยมั่นใจมากเกินจนกระทั่งมาเปิดเกมสู้กับไอซ์แลนด์ในวันนี้นะครับซึ่งไอซ์แลนด์เวลาเล่นในบ้านนี่ก็ถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้นะครับมีลูกล่อลูกชนแล้วก็เรื่องของบอล physical เนี่ยได้ได้เปรียบเยอะครับ มองว่ามีโอกาสที่พวกเขาเนี่ยปิดประตูแพ้นะฮะสำหรับการเล่นในบ้านนะครับและมีโอกาสจะทำแสบถึงขั้นเช็คบิลใส่เวลส์ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้เชียร์ที่ไอซ์แลนด์นะครับกับเรทเสมอเสมอนั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติตุรกีกับมอนเตเนโกรนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับตุรกีนี่เอาชนะไอซ์แลนด์มาสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็ห้าเกมหลังนี้ชนะไปสามนัดแพ้หนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับเรียกว่ากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีเหมือนกันนะครับสำหรับทีมชาติตุรกีนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับยี่สิบหกของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ขณะที่มอนเตเนโกรนะครับเกมล่าสุดเสียท่าต่อเวลส์มาหนึ่งประตูต่อสองนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยแพ้มาสี่นัดติดต่อกันในทุกรายการแล้วนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับเจ็ดสิบสี่ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่วินเซนโซมอนเตล่ากันก่อนนะครับนายใหญ่ของทีมชาติตุรกีนะฮะก็วันนี้จะขาดนายทวารมือหนึ่งอย่างแมตกูนอกแหละครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับอาเลมดาคากาโซยุนชูนะครับเซงโอคาชาโอซานคาบักแล้วก็อิสมาอิลยุกเซกพวกนี้เนี่ยเจ็บหมดเลยนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็บาริสอัลเปอร์ยูมาสเนี่ยนะฮะกองหน้าของทีมนะครับไม่ได้เล่นในเกมกับไอซ์แลนด์นะครับเนื่องจากติดโทษแบนแต่วันนี้ก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับการ comeback นะฮะเพราะว่าชดใช้โทษแบนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านเฟอร์ดีคาดิโอกลูนะครับก็ได้รับการเรียกตัวมาติดทีมชาติชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ในตำแหน่งแบ็กซ้ายไปนะครับขณะที่พวกอาดากูแลนะครับเคนานยูดิสพวกนี้นะฮะรวมไปถึง playmaker จากอินเตอร์มิลานอย่างฮาคาชลาโนลูนะครับก็พร้อมที่จะเป็นทางเลือกให้กับทีม ในการเป็นตัวจริงนะครับ การจัดทัพครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ฮะในวันที่ไม่มีแมตต์กูนอกนะครับก็จะเป็นอูกูชานชาเคียนะฮะรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับสี่คนประกอบไปด้วยแมตต์เมอร์ดูเมรี่เดมิราอับดุลคาเลมบาดักซี่นะครับแล้วก็เฟดีคาริโอกลูนั่นเองครับ แดนกลางครับส่งให้ฮาคาชลาโนกลูนะครับมิดฟิลด์กัปตันทีมคุมเกมคู่กันกับโอคานก๊อกชูนะฮะส่วนแนวรุกครับก็ประกอบไปด้วยอาดากือแลนะครับอีฟานคาเวชีครับและก็คนนี้ครับน่าสนใจเลยทีเดียวฮะสำหรับเคเรมอัคเทอร์โคกลูนะครับย้ายจากกาลาตาสลายไปเล่นกับเบนฟิก้าปีนี้ต้องบอกว่า top form มากๆนะฮะกำลังฟอร์มร้อนแรงจัดๆครับยิงไปแล้วหกประตูกับอีกห้าแอสซิสต์นะฮะหรือว่าการมีส่วนร่วมกับประตูไปแล้วสิบเอ็ดครั้งด้วยกันในฤดูกาลนี้นะฮะโดยที่กองหน้าตัวเป้าครับก็จะเป็นบาริสอัลเปอร์ยูมาสนั่นเองนะครับ ขณะที่ทีมชาติมอนเตเนโกรนะครับของโรเบิร์ตโปรซิเนกี้เนี่ยนะครับเอ่อก็เรียกตัวมิลูทินออสมายิตนะครับมาติดทีมชุดนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นดาวเตะของสโมสรเปรสันนอร์ทเอ็นนะครับเป็นกองหน้านะครับ เอ่อแกไปมีประเด็นครับกับการเล่นให้กับทีมอ่าทีมต้นสังกัดนะครับเนื่องจากว่าไปกัดผู้เล่นของแบล็กเบิร์นนะฮะทำให้ติดโทษแบนถึงแปดเกมด้วยกันนะครับแต่ก็ไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นทีมชาติครับก็มาอยู่กับทีมเช่นเคยนะครับ ด้านเซฟานโยเวติชนะครับที่ ติดทีมชาติไปแล้วทั้งหมดแปดสิบนัดเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะ ทำลายสถิติการเป็นผู้เล่นลงสนามให้กับมอนเตเนโกรมากที่สุดตลอดกาลนะครับก็ขาดอีกแค่เจ็ดเกมเท่านั้นนะฮะวันนี้ก็พร้อมที่จะเป็นทางเลือกเช่นกันนะครับ การจัดทัพวันนี้ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะมีมิลานมิยาโตวิชนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับก็จะมีเรสโตราดูโนวิชนะครับประสานงานกับอีกอร์วูยาชิตสโรโบดานลูเบชิตนะครับแล้วก็ทางหน้าของอดัมมาลูชิตนั่นเองนะครับ แดนกลางครับส่งให้มิลอสเบอร์โนวิชครับคุมเกมกับวลาดิเมียร์โยโววิชนะครับแนวรุกก็จะมีทางด้านของดรีตอนชามายนะครับนิโคล่าเคิร์สโตวิชขึ้นเกมริมเส้นครับโดยที่กองหน้าตัวต่ำครับก็จะเป็นเซฟานโยเวติชกัปตันทีมนี่แหละนะครับพร้อมที่จะทำเกมสนับสนุนเซฟานมูโกซ่านะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นตุรกีที่ชนะไปได้สองครั้งเสมอกันสองเกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับตุรกีในงานดีกว่าพอสมควรเลยนะครับคุณภาพตัวผู้เล่นดีกว่าแถมได้เปรียบเรื่องของการเล่นในบ้านด้วยนะฮะมอนเตเนโกรนี่อาการโคม่าจริงๆครับมองว่าโดนทุบยับกลับไปครับคู่นี้เชียร์ที่ตุรกีเลยครับกับเรทที่มันต่ออยู่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติยูเครนกับจอร์เจียนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับยูเครนแพ้ให้กับสาธารณรัฐเช็กมาสองประตูต่อสามนะครับเป็นการแพ้สองนัดติดต่อกันนะครับผ่านห้านัดนะฮะ ก็ชนะมาแค่นัดเดียวนะครับในห้าเกมหลังสุดนะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับยี่สิบสี่ของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ขณะที่ทีมชาติจอร์เจียนะครับเกมล่าสุดเอาชนะแอลเบเนียมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเป็นการชนะสองเกมติดต่อกันนะครับเป็นการชนะนัดที่สามในรอบสี่เกมหลังสุดด้วยนะครับเกมเดียวที่พวกเขาแพ้นี่คือการเสียท่าให้กับทีมชาติสเปนในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับยี่หกสิบหกของตาราง FIFA World Ranking นะครับไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ยูเครนนะฮะของนายใหญ่เซอร์เกย์เรบอฟนะครับวันนี้มีข่าวดีนะครับที่ มีชื่อของอาเต็มดอบบิกนะครับกองหน้าจากสโมสรโรม่าเนี่ยนะครับอยู่ในทีมด้วยนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นในช่วงเบรกทีมชาติเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกวิตาลีมีโคเลนโกนะครับสองนักเตะจากพรีเมียร์ลีกนะฮะไม่สามารถลงสนามได้ครับมีปัญหาการบาดเจ็บไม่ได้อยู่ในทีมชุดนี้นะฮะเช่นเดียวกันกับ วิกเตอร์ซีกันคอฟนะฮะแนวรุกจากสโมสร จีโรนานะฮะแล้วก็ลุสลันลามารินอฟสกี้นะครับจากเจนัวที่เจ็บหนักนะฮะก็ไม่มีชื่อเช่นกัน นะครับ การจัดทัพวันนี้ครับในระบบ สี่ สาม สาม นะฮะ ก็จะมีอนาโตลีทรูบินนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยยูคุมโคโนเปลียนะฮะอิลิยาซาบานีมิคอยโล มัตวิเยนโกนะครับแล้วก็บ็อกดานมิไคลิเชนโกนะครับแดนกลางครับส่งให้มิโคล่าชาปาเรนโกนะครับเดินเกมร่วมกันกับวิตาลีบูยาวสกี้นะฮะแล้วก็กอกี้ซูดาคอฟครับโดยที่แดนหน้านะฮะก็วันนี้เนี่ยไม่มีอังเดยาโมเลนโกด้วยนะครับเนื่องจากว่ามีปัญหาการบาดเจ็บเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเกมนี้จะเล่นไม่ได้นะครับก็จะส่งให้มิไคโลมูดิกนะฮะเล่นในแดนหน้ากับอาร์เต็มดอบบิกแล้วก็อเล็กซานเดอร์ซุปคอฟนะฮะโดยที่ดอบบิกนี่ก็จะเป็นตัวความหวังสูงสุดของทีมนั่นเองนะครับ ด้านวิลลี่ซายอนะฮะนายใหญ่ของจอร์เจียนะครับก็จะไม่มีนักเตะแห่งฤดูกาลของ เอ็ม แอล เอส หรือว่า Major League Soccer อย่างซาบาลอฟชานิเช่นะครับที่มีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายครับไม่ได้เดินทางมาในครั้งนี้ด้วยนะฮะ การจัดทัพวันนี้ครับก็ในระบบ สาม ห้า สอง ครับจอร์จี้มัมบาดาชวิลลี่ครับดาวเตะจากลิเวอร์พูลนะฮะที่ตอนนี้ส่งกลับมาเล่นแบบยืมตัวกับบาเลนเซียนะครับเฝ้าเสาเหมือนเดิมนะครับแนวรับสามเซนเตอร์ครับก็จะมีจอร์จี้กาเวเซียนี่นะครับประสานงานกันกับกุรามคาเชียกัปตันทีมนะฮะแล้วก็ราชาดาวาลี่นั่นเองครับด้านกลางสามคนครับจอร์จี้ชักเวทัสเซ่นะครับจอร์จี้โคโชลาชวิลี่แล้วก็โอตาคิเตชวิลี่นะครับส่วนริมเส้นสองฝ้านะครับเป็นโอตาคาบาคาคาบาเซ่แล้วก็ลูก้าโลโชชวิลี่นั่นเองครับคู่หน้าครับก็จะเป็นชุดเก่งเลยนะครับนั่นก็คือควิชาควาลัสเคเลียครับจากสโมสรนาโปลีนะฮะจะประสานงานล่าตะข่ายกับจอชมิคาทัสเซ่นะฮะที่ฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับในช่วงยูโรที่ผ่านมานั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมดอีกเก้าเกมด้วยกันนะครับโดยเป็นยูเครนที่ชนะไปหกนะครับเสมอสามไม่เคยเสียท่าให้กับจอร์เจียเลยนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับยูเครนผลงานช่วงหลังไม่ดีเลยครับและวันนี้เนี่ยดูสภาพทีมก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ด้วยครับขาดตัวเก่าๆไปดูแล้วมีผลแน่ครับด้านจอร์เจียผลงานช่วงหลังก็ดูไม่ได้เป็นรองเท่าไหร่ครับมองว่ามีโอกาสที่จะสามารถยื้อเสมอกลับไปได้เป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฮะต้องเชียร์ไปที่จอร์เจียเลยนะครับกับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดสองห้า นั่นเองนะครับ คู่สุดท้ายประจำค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างสโลวาเกียกับทีมชาติสวีเดนนั่นเองนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับสโลวาเกียเอาชนะอาเซอร์ไบจานมาสองประตูต่อสองเอ้ยสองประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการชนะมาสองนัดติดต่อกันแล้วนะครับก่อนหน้านั้นนี่คือชนะไม่เป็นมาสามเกมในศึกยูโรสองพันยี่สิบสี่ที่ผ่านมานะครับปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับสี่สิบสองของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ขณะที่ทีมชาติสวีเดนนะครับเกมล่าสุดถล่มเอาชนะเอสโตเนียมาสามประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการชนะมาสองนัดติดต่อกันแล้วนะครับผ่านอาชนะสามจากห้าเกมหลังด้วยนะครับปัจจุบันรั้งอันดับยี่สิบแปดของตาราง FIFA World Ranking นะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่ฟรานเชสโก กาโซนากันก่อนนะครับก็วันนี้เนี่ยจะขาดตัวผู้เล่นแกนหลักพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างมาตินดูบาฟกานะฮะที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ผู้เล่นที่ฟอร์มดีในช่วงยูโรนะครับนั่นก็คืออีวานชลันนะครับแล้วก็ยูไลคุชกามิดฟิลด์จอมเก่านี่มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะฮะออนเดรรูด้าครับแล้วก็โทมัสลาฟซุสลอฟนะครับสองคนนี้จากเวโรนานี่ก็ยังมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายนะครับไม่รู้ว่าจะเล่นในเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับ การจัดทัพครับ สี่ สาม สาม ฮะในวันที่ไม่มีดูบาฟกานะครับก็จะเป็นมาเรกโรดักนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับประกอบไปด้วยปีเตอร์เปกาลิกครับอดัมโอเบิร์ตแล้วก็มิลานชกิเนียนะครับกัปตันทีมคุมหลังบ้านนะครับและอีกคนก็เป็นดาวิดฮันโคนั่นเองครับ แดนกลางครับมีลาสโลเบเนสนะครับคุมเกมกับซานิสลาฟโรบอตกาแล้วก็ออนเรดูด้านะครับถ้าเกิดฟิตมากพอก็จะได้เป็นตัวจริงนะครับส่วนแดนหน้าครับก็จะมีดาวิดดูริชนะครับดาวิดเอ่อสเตเลชนะครับแล้วก็ตัวความหวังสูงสุดจะเป็นลูคัสซาลาสลินนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยยิงไปแล้วห้าประตูกับอีกห้าแอสซิสต์กับสปาร์ตาปรากนั่นเองนะครับ ไปดูฝั่งของผู้มาเยือนกันบ้างนะครับภายใต้การคุมทีมของยอนดาวโทมัสสันนะฮะทีมชาติสวีเดนชุดนี้ครับไม่มีอเล็กซานเดอร์อิซักนะฮะที่เจ็บตั้งแต่ตอนเล่นให้กับนิวคาสเซิลแล้วนะครับรวมไปถึงนายทวารอย่างโรบินโอเซนก็มีปัญหาการบาดเจ็บเช่นกันครับไม่ได้ติดมาตั้งแต่ช่วงเบรกทีมชาติเมื่อเดือนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะเซนเตอร์แบ็กของเซลตาบีโกอย่างคาร์ลสตาเฟลนะครับแล้วก็กองหน้ากุสตาฟนิลสันจากสโมสรคลับบูธนี่มีการบาดเจ็บเช่นกันครับได้ถอนตัวออกจากทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนี้ครับโอ้โหปัญหาเยอะจริงครับสำหรับทีมชาติสวีเดนนะฮะเยนส์คายุสเต้แล้วก็มาเทียสเวนเบิร์กนะครับก็ไม่พร้อมลงสนามเช่นกันนะครับก็เลยอาจจะได้เห็นลีลาของฮูโกโบลินแล้วก็ดานิเอลสเวนสันนะครับดาวเตะจากทีม ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับที่ถูกเรียกขึ้นมาเสริมทัพในชุดปัจจุบันนั่นเองนะครับ การจัดทัพครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะก็จะมีวิกเตอร์โยฮันสันนะครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูครับเกมรับส่งให้เอมิลคราฟนะครับประจำการแดนหลังกับอเล็กซ์อเล็กซ์ดักลาสแล้วก็อิซักเฮนจากสโมสร อตาลันตานั่นเองนะครับส่วนอีกคนหนึ่งทางแบ็กนะครับก็จะเป็นกาเบรียลกุดมุนสั้นจากลีวนะฮะแดนกลางครับส่งให้เยสเปอร์คาร์สตอมคุมเกมกับลูคัสแบ็กวาวนะครับอันนี้ก็จากท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับแนวรุกก็นำมาโดยเดยันคลูสเกปกี้ครับอันนี้ก็เป็นอีกทรัพยากรจากท็อตแนมฮอสเปอร์เช่นกันนะครับรวมไปถึงเซบาสเตียนนานาซีแล้วก็แอดรีเอลันกาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าครับนาทีนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากวิกเตอร์ยอร์เคเรสนะฮะที่ยิงไปแล้ว สิบสอง ประตูกับสามแอสซิสต์กับสปอร์ติ้งลิสบอนในโปรตุเกสนั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้นะฮะปะทะกันมาทั้งหมดนี่เจ็ดครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นสวีเดนที่โอ้โหคมขาดนะครับชนะไปได้สี่ครั้งแล้วก็เสมอสามเกมนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับสโลวาเกียเนี่ยอาจจะได้เปรียบเรื่องของการเล่นในบ้านก็จริงครับแต่สภาพทีมไม่ดีเท่าไหร่ฮะสวีเดนเนี่ยดูมีทีเด็ดในเรื่องของเกมรุกมาสู้นะครับมองว่าจะสามารถยื้อแต้มกลับไปได้เป็นอย่างน้อยครับคู่นี้ให้เชียร์ที่สวีเดนเลยนะครับกับเรทที่บันรองอยู่ ศูนย์จุดสองห้า นั่นเองนะครับ สรุปทีเด็ดประจำค่ำคืนนี้นะครับก็ขอมองกันไปที่บอสเนียนะฮะเนเธอร์แลนด์เช็กไอซ์แลนด์ตุรกีจอร์เจียแล้วก็สวีเดนนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะฮะสามารถเข้ามาร่วมกันได้เลยนะครับกับแอดเซียนหมีเก้าแปดนะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีกิจกรรมทายผลฟุตบอลนะครับโดยให้ทุกท่านนะครับทายผลคู่รักของเรานะครับทีมไหนยิงก่อนทีมไหนชนะนะครับแล้วก็จบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่นะครับให้ทายลงในช่องคอมเมนต์เลยนะครับถ้าเกิดว่าทายถูกเนี่ยรับไปเลยนะครับสำหรับเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้ประจำฤดูกาลใหม่นี้นะครับก็คลิกกันเข้ามาร่วมกิจกรรมของเรากันเยอะๆนะครับ